เรื่องเล่าก่อนนอนจากทางบ้านนะคะ
แล้วสายตาก็เลยกวาดไปรอบรอบๆห้อง
อืม
ทีเนี้ยเจอผู้ชายผิวคล้ำแต่งชุดขาว
น้องก็ได้ยินเสียงหัวเราะ
เขารู้ไงว่าแบบ
เขารู้แล้วไงว่าเรารู้แล้วอะไรเงี้ย
มึงมาท้าทายฉันเหรออย่างเงี้ย
ใช่แบบแนวประมาณนั้น
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ในรายการเรื่องเล่าก่อนนอนค่ะทุกคน
อืมไม่เห็นหน้าเลย
ทุกคนคะวันนี้นะคะเรามาในธีมใหม่ทุกคนดูธีมรายการของเรานี่ทุกคน
เฮ้ยคุณอย่าไปจับมันแล้วอ่ะมันจะติดมือนะคะ
มันมันหนาว
มันหนาวมันร้อน
อย่าไปจับมันเป็นยาพิษ
ทุกคนคะก็คือวันนี้นะคะเรามาในตอนเรื่องเล่าก่อนนอนจากทางบ้านนะคะคือแต่ละคนจะมาเล่าเรื่องเล่าก่อนนอนให้เราฟังเหมือนเดิมแต่เรื่องเล่าครั้งนี้ไม่ได้มาจากพวกเขานะคะมาจากคนทางบ้านที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาสำหรับ อี พี หน้านะคะใครอยากส่งเข้ามานะทุกคนก็ยังส่งมาได้อยู่นะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นี่ส่งเรื่องราวมาทางอีเมลเลยค่ะทุกคนเขียนชื่อเรื่องว่าเรื่องเล่าก่อนนอนนะคะแล้วเล่ารายละเอียดในเนื้อหานะทุกคนบางคนเล่ารายละเอียดมาตั้งแต่หัวอีเมลเลยมันอ่านไม่หมดทุกคนเอาใหม่เขียนชื่อเรื่องว่าเรื่องเล่าก่อนนอนส่วนข้อความเขียนมาเลยฮะเต็มๆแล้วอย่าลืมเฉลยพร้อมให้ Facebook TikTok หรือ ไอ จี ไว้ด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครและเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกค่ะทุกคนมาในเมื่อเรามากันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่ามาดูว่าจะเป็นเรื่องหลอนแค่ไหนและจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกไปดูกัน มาค่ะทุกคนสำหรับคนแรกนะคะเรื่องเล่าจากใครคะ
น้องเปิ้ลค่ะ
น้องเปิ้ล
เปิ้ล
น้องเปิ้ลนะคะทุกคนเริ่มเลยค่ะเรื่องเล่าจากน้องเปิ้ล
ไป เรื่องมีอยู่ว่า
ค่ะ
ก็คืออาแทนเดี๋ยวเนี่ยเป็นน้องเปิ้ลแทนนะก็คือน้องบอกว่าเราอ่ะอยู่กับแฟนอะไรอย่างนี้แบบอยู่ด้วยกันสองคนกับแฟนแล้วคือตึกแถวนั้นอ่ะมันเป็นตึกแบบตึกที่ทำงาน
อ่า อืม อืม อ่า
ใช่มันก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดห้องแล้วก็น้องอ่ะอยู่ห้องห้องที่สี่ แล้วก็ข้างๆห้องเป็นเพื่อนที่ทำงานของแฟนอยู่ห้องข้างๆเลยคือห้องที่สาม
อืม เพื่อนที่ทำงานของแฟนอ่า
ใช่ก็คือน้องอยู่ห้องสี่แล้วก็คนนั้นอยู่ห้องสามใช่สองห้องติดกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบเขาจะเป็นแบบคู่แบบเหมือนอีกคนนึงอ่ะเป็นสาวประเภทสองสวยเลยแล้วก็อีกคนนึงอ่ะเป็นผู้ชาย
เพื่อนอยู่สาม อืม อ๋อ
แต่ว่าคนที่ friendly ก็คือที่เป็นสาวประเภทสองอันเนี้ยเขาจะคุยด้วยแต่ว่าพี่ผู้ชายก็คือเป็นคนเงียบมากแบบจะไม่ค่อยเห็นหน้าเลยก็คือเห็นอีกทีนึงคือเขาไปทำงาน
อืม อืม
อีกทีนึงก็คือขากลับแล้วกลับมาเขาก็จะไม่ออกจากห้องเลยใช่เขาจะไม่ไม่ไม่ยุ่งกับใครเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ คือวันนึงออกจากบ้านแค่ไปทำงานแล้วกลับห้องจบ
ใช่ก็คือไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วทีนี้น้องอ่ะแบบจะชอบได้ยินเสียงสวดมนต์แค่เฉพาะวันพระตอนแรกๆอะไรเงี้ยก็น้องก็แบบไม่ได้สนใจแต่พอทุกวันพระเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงสวดมนต์มาซึ่งเสียงสวดมนต์นั้นอ่ะมันไม่ใช่ภาษาไทย
อืม
ใช่มันจะเป็นภาษาของภาษาเพื่อนบ้าน
ภาษาอารมณ์แบบเขมร
ใช่แบบแนวประมาณนั้น
เขาเล่นเกมเขาเล่นเกม
มีคนตะโกนอยู่ข้างล่าง
ตกใจหมดเลย
อ๋อ
ไปเราต่อค่ะทุกคน
เอ้ยนี่ภาษาเพื่อนบ้าน
อ่า
ทีนี้น้องก็แบบตอนฟังฟังแรกๆเงี้ยน้องก็แบบยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่
อืม
แล้วก็พอเรื่อยๆมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบอยากรู้แล้วทีนี้
อ่า
ก็เลยแบบเอาหูไปฟังอะไรเงี้ยแต่ก็ฟังไม่ไม่ได้ความอยู่ดีก็ยังฟังไม่ออกทีนี้วันถัดมาปุ๊บน้องก็เลยเดินแบบเออไหนๆก็ฟังไม่ออกแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยก็เลยเดินแบบเดินไปหลังบ้านก็คือหลังหลังเขาเรียกระเบียง
อืม อืม อ่าระเบียงอ่า
ระเบียงก็คือจะเป็นระเบียงติดกันเหมือนหน้าห้องเลยก็คือแบบจะไม่มีอะไรกั้นเลย
อืม
แล้วน้องอาหารไปเห็นระหว่างระเบียงห้องที่สามอ่ะมันจะมีแบบขวดเหล้าขาวที่แบบวางไว้แล้วก็ขวดน้ำแดงอ่ะเยอะมากแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อของไหว้เลยทุกคน
ใช่ประมาณนั้นน้องก็แบบสงสัยอะไรก็เลยเอาเรื่องนั้นอะมาเล่าให้แฟนฟังแต่แฟนอะไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้เท่าไหร่
อ่า อ่า
ใช่แฟนจะไม่เชื่อเลยแบบอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบเออเก็บความสงสัยไว้คนเดียวแล้วพอวันถัดมาปุ๊บหัวหน้าของแฟน
อืม
ก็คือมาคุยแบบกินเล่นสังสรรค์อะไรเงี้ยในห้อง
อืม
น้องก็เลยแบบเออเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้หัวหน้าแฟนฟังหัวหน้าเขาก็เลยพูดมาประมาณว่าเออเนี่ยเป็นแบบเขาเล่นของหรือเปล่าที่แบบเกี่ยวกับื
อ ม
ผีแม่ม่ายอะไรเงี้ยบูชาของแบบของที่แบบใช้เหล้ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
ผีอ๋อ
ใช่เขาก็เลยแบบให้ระวังตัวนะอะไรนะอย่างงี้น้องก็เลยเออเก็บไปแต่ว่าแฟนก็ยังไม่ได้เชื่ออยู่ดี
อืม อืม
พอตอนกลางคืนคือน้องอ่ะชอบฟังเรื่องผีเรื่องแบบเรื่องของเรื่องผีเรื่องเล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
น้องก็จะมีของอะไรมีพระมีอะไรอยู่ในห้องอยู่แล้ว
อ่า
ใช่แล้วคืนนั้นน้องก็นอนกับแฟน
อืม
แล้วมันจะมีอยู่คืนนึงเป็นคืนวันพระใหญ่เลยอะไรเงี้ยมันก็คือมีเสียงสวดเข้ามาอีกทีหนึ่งทีเนี้ยน้องอ่ะได้ยินแต่แฟนน้องไม่ได้ยิน
อืม อืม
ตอนที่นอนอะไรเงี้ยน้องก็แบบนึกในใจว่าแบบถ้ามีอ่ะก็มาทำให้รู้ดิ
อื
ใช่น้องพูดแบบ
ม อยู่ดีๆก็
ก็อยู่อยู่ดีก็เก่ง
ใช่
อยู่ดีๆก็
ใช่เพราะว่า
อยู่ดีก็เก่ง
ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบเนี้ยน้องจะแบบเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจตลอดตั้งแต่ตั้งแต่แรกก็คือเสียงสวดมนต์
จน
อ่า
เสียงสวดมนต์เสร็จมาของไหว้อะไรเงี้ยคือน้องเก็บไว้ตลอด
ว่าว่าเริ่มเริ่มลำไยแล้ว
มันคาใจมันคา
ใช่
เออเริ่ม
ใจ
มันแบบ
ลำไยแล้ว
มันต้องไขให้ออกอะไรเงี้ยน้องก็เลยพูดว่าเออเนี่ยถ้ามันเป็นอันเนี้ยจริงๆอ่ะ
อืม
ก็มาให้เห็นมาให้รู้สิอะไรเงี้ยแล้วน้องก็นอนนอน
อืมอืม
อืม
กับแฟนทีนี้พอประมาณตีสองตีสามอะไรเงี้ยน้องก็ได้ยินเสียงปั้งปั้งเหมือนเสียงประตูอ่ะ
อ่า อ่า
แบบปั้งปั้งมาสองที
เสียง
อืม
น้องกับแฟนก็เลยตื่นแล้วก็หันมามองหน้าแฟนว่าเธอได้ยินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ดังมาก
อืม
แฟนก็เลยแบบเออได้ยินได้ยินเหมือนกันแต่แฟนเป็นคนไม่เชื่อทีนี้แฟนก็เลยแบบไม่เชื่อแต่กลัวนะ
อ๋อโอเค
ใช่ ก็เลยแบบให้แฟนเดินไปเปิดประตูแฟนเดินไปเปิดประตูก็ไม่มีใครเลยหน้าห้องไม่มีแม้กระทั่งสัตว์หรือว่าลมด้วยซ้ำไม่มีอะไรเลยก็เลยปิดประตูแล้วก็มานอนพอมานอนสักพักวันถัดมาเช้าวันถัดมาเดินออกมาหน้าประตูเห็นพี่ผู้ชาย
อืม อ่า อืม
ก็คือแบบด้วยความที่น้องเป็นคนอัธยาศัยดีอะไรเงี้ยหันไปยิ้มให้เขา
อืม
แล้วพี่ผู้ชายอ่ะหันมามองขวาง
อ
ขวางใส่แบบขืวางแบบโกรธเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เดินปิดประตูปึ้งแล้วก็เดินออกไปเลยใช่แล้วพอสักพักนึงเขากลับมาที่ห้อง
ม อืม อื
ก็เห็นว่าแบบเออเนี่ยเขาย้ายย้ายของออกไปอะไรเงี้ยใช่ย้ายของออกไปทีนี้เขาก็เล่าอันเนี้ยให้หัวหน้าแฟนฟังอีกรอบนึงอะไรเงี้ยหัวหน้าแฟนก็บอกว่าเออเนี่ยเขาอาจจะเล่นของจริงๆเพราะว่าคนที่เล่นของอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ตัวตนของเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็ไอ้ที่เสียงปังๆอันนั้นอ่ะอาจจะเป็นของที่เขาส่งมาหรือเปล่าเพราะวันนั้นที่ที่น้องนอนและที่เจอที่น้องพูดอ่ะ
อืม
วันนั้นคือวันพระด้วย
อ๋อ
ใช่ก็ประมาณนี้จากน้องเปิ้ลนะคะ
อ๋ออ่ะมาลองช่วยกันวิเคราะห์ดีกว่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกเพราะอะไรบ้างคะ
คิดว่าน่าจะจริงครับเพราะว่าในเรื่องมันก็ไม่ได้แบบว่าฟังดูมันอาจจะเป็นแค่เสียงเคาะซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มันอาจจะเกิดความบังเอิญอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าแบบเอออ่ะน่าจะจริงแหละ
<laughs>
แป้งอะ
หนูก็ว่าเรื่องจริงเพราะเหมือนจากที่ผู้กันเล่าเหมือนน้องแบบถ่ายทอดแบบรายละเอียดได้ดีอะมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแต่งเพราะเรื่องแต่งอาจจะมีแบบเฮ้ยช็อตโป๊ะบ้างช็อตอะไรบ้างแต่อันนี้เหมือนแบบตัวเองอยู่ในเหตุการณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ แต่มันก็แอบงงนะว่าแบบเขาทำไมเขาถึงต้องแบบมามองขวางทั้งๆที่แบบว่า
เอาก็เขารู้ไงว่าแบบ
เขารู้แล้วไงว่าเรารู้แล้วอะไรเงี้ย
มึงมาท้าทายฉันเหรออย่างเงี้ยเออ
ส่งของมาแล้วแต่ว่าของก็ทำอะไรเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่คือเขาได้ยินได้ยิน feel เหมือนว่าน้องบอกว่าแน่จริงก็มีอีกมีจริงก็ออกมาเลยอะไรอย่างงี้ใช่
จริงเหรอ
ใช
ไหมแล้วเขาก็ส่งมา
่
อ๋อ
แต่แบบทำอะไรไม่ได้ไงเขาทำอะไรไม่ได้
โอเคสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าคิดว่ามันไม่ได้แบบจบจนเวอร์เกินไปว่าแบบเอ้ยเกิดจากอันโน้นอันนี้มหัศจรรย์อะไรมากมายคิดว่าอันนี้พอเกิดขึ้นได้และคำตอบก็คือ
น้องเปิ้ลบอกว่า เรื่องจริงค่ะพี่
อุ้ย ปูปูปู เก่งมาก ใช่ถูกครับผม และคนต่อไปค่ะไปเรื่องเล่าจาก
น้องสุกิตตาครับ
น้องสุกปิดตานะคะทุกคนนี่โอเคเรื่องมันมี
อันก็หยดตัง
อยู่ว่า
เรื่องก็คือนะครับน้องเขาเล่าว่าน้องเขาอ่ะได้ไปธุระต่างประเทศกับพ่อเขาซึ่งเป็นประเทศดูไบก็ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างอ่ะปกติดีในตอนกลางวันอะไรเงี้ยใช่แล้วตกดึกคืนนึงเขาน้องเขาบอกเวลาแม่นมากเลยว่าแบบตอนนั้นอ่ะตีสามครึ่งน้องเขารู้สึกปวดท้อง
อืม อืม
ก็เลยลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำใช่ทีเนี้ยเนื่องจากในห้องมันมืดแล้วอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
เออก็เลยแบบว่าดูวังเวงน่ากลัวแหละก็เลยตัดสินใจเปิดไฟ
โอ้ดูดูสิตากล้อง โอ้โหเสียงคนวิ่งกุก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 
อะไรอ่ะ
คนแกล้ง
อะไรอ่ะ
ใส่เสื้อสีส้มซะด้วย
โอเคอ่ะรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลย
โอเค ใช่ก็เลยเปิดไฟห้องน้ำสว่างแล้วก็น้องเขาทำธุระของตัวเองจนเสร็จนั่นแหละทีเนี้ยจังหวะขาออกเอ่อก็ปิดไฟกลับเข้ามานอนที่เตียงแต่ทีเนี้ยนอนที่เตียงนอนยังไงก็นอนไม่หลับแล้วสายตาก็เลยกวาดไปรอบรอบรอบห้อง
อืม
ทีเนี้ยเจอผู้ชายผิวคล้ำแต่งชุดขาว ยืนอยู่มุมห้องจังหวะนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นทักมาบอกน้องว่า good morning
ทักมาบอก
พูดออกมาเหรอพี่
ก็ก็คือพูดออกมาว่าแบบ
อ๋อ
good morning ก็คือทักทายน้อง good morning
อ๋ อ
น้องน่าจะทำอะไรไม่ถูกน้องเลยตอบกลับไปว่า good morning แล้วก็ <laughs> คุมโปงนอน
เอ้ยแล้วใครอ่ะ
จนจนเช้าเลย
แล้วเขาคือใครอ่ะ
ใช่เรื่องมีแค่นี้ครับ
ผีดูไบ
ไม่ทำไมไม่ตอบเขาว่า good night แล้วก็นอน
คุณไหน
เอ๊ะ เขาเคย
How are you?
Goodbye
I'm fine, thank you.
Shut down
เฮ้ย
ตาก็กระโดด ตาก็กระโดด
โอเคมางั้นลองวิเคราะห์คิดว่าไงพูดกัน
อ๋อดูไบไงมันต้องใช้ภาษาอังกฤษปะเขาจะมาสวัสดีจ้ามันก็ไม่ได้
แต่เขาก็อาจจะมีภาษาถิ่นเขานะ
เขาอาจจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้
เออ จริงก็ได้อะอัธยาศัยดีไง
เฮ้ยจริงเหรอหนูว่าหลอก
ทักทาย
เพราะอะไร
พี่น้องบอกว่าตอนกลางดึกมา Good morning อะไรมันต้องเป็นตอนเช้าดิ
เออว่ะ ตีสามตีสามเช้าไง
มันมีอีกอย่างหนึ่งเขาปวดท้องตอนตีสามครึ่งแล้วเขาอื้อเสร็จประมาณตีห้า
โอ้โห
ไม่เขาปวดท้องไง
ไม่ใช่
แต่พี่โก้พยายามแบบว่าพูดให้เราไขว้เขวว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ามันเป็นเรื่องจริงสวนไปเลย
สวน
สวนไปเลย
จุดมอร์นิ่ง
น้องเขาเล่าบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง จริงครับ
ว้าวเห็นไหมเห็นไหม
อัธยาศัยดี
เห็นไหมปูปูปู
เก่งจังวะ
จุดไหน
จุดไหนนะแล้วก็นอน
มา คือต่อไปตาหนูละ
คนต่อไป
และเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของ
น้องเจนนี่
โอ้เอายังยัง
น้องเจนนี่นะคะ
เรื่องมีอยู่แว่
ว่า
ว่า
เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของค่ายลูกเสือ ต้องเล่าก่อนว่าน้องอ่ะจะมีกลุ่มเพื่อนอยู่ทั้งหมดห้าคนด้วยรวมตัวน้องด้วย
อืม
และทีเนี้ยที่โรงเรียนได้มีการจัดค่ายลูกเสือ
อืม
อ่ะพอจากค่ายลูกเสือเสร็จมันก็จะเป็นการเหมือนกางเต็นท์กางลานอะไรอย่างนี้ก็ไปต่างจังหวัดไปกางเต็นท์กันแต่ว่าน้องอ่ะนัดกับเพื่อนอีกสามคนว่าเออเอาเต็นท์ใหญ่มาแต่เพื่อนอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันอ่ะคือห้าคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสี่ผู้หญิงคนนึงอ่ะเขามีเต็นท์เล็กเขาก็นอนคนเดียวชื่อน้องพิมพ์น้องพิมพ์นอนคนเดียว
อืม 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 อืมโอเค
ส่วนอีกสามคนน้องคิดน้องอะไรไม่รู้อีกสองคนจำไม่ได้ละ ตัวละครเยอะเกิน
<laughs>
ผู้ชายชื่อไนท์เออได้แค่นี้น้องสามคนนอนด้วยกันเพราะว่าเต็นท์ใหญ่อ่าแล้วน้องน้องไนท์ก็คือแยกไปนอนฝั่งเต็นท์ของผู้ชายคือเขาต้องนอนแยกกันอยู่แล้วเต็นท์ผู้ชายผู้หญิงแต่อาจจะไม่ได้ไกลกันมาก
อ่า โอเค อืม โอเค อืม ชายหญิงอ่ะ อืม
ก็คือได้ยินเสียงกันอ่า
อืม
ทีนี้เขาก็ไปเข้าค่ายปกติทำพิธีนู่นนี่นั่นเข้าค่ายเข้าฐานอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหมพอตกกลางคืนมันก็จะมีกิจกรรมรอบกองไฟ
อืม อืม
แต่ตอนเข้าฐานเสร็จอะเขาก็ตัดสินใจกับเพื่อนกลุ่มเขาว่าเออยังไม่ไปอาบน้ำเดี๋ยวค่อยอาบทีเดียวตอนที่รอบกองไฟเสร็จ
อ่า
อ่าพอรอบกองไฟเสร็จปั๊บเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำพร้อมกันเขาก็เดินไปอาบน้ำพร้อมกันแต๊ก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 ระหว่างที่เขาไปอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่เต็นท์อ่ะคือเขาต้องผ่านเต็นท์น้องพิมพ์ก่อนถึงจะถึงเต็นท์เขาเออเต็นท์ติดกันเสร็จแล้วเขาเดินผ่านน้องพิมพ์ไปสักพักเขาก็เหมือนเห็นอะไรสักอย่างนึง
อืม อืม อืม
แบบอยู่แถวๆเต็นท์น้องพิมพ์เขาเลยหันไปมองหน้าเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อน้องคิดนี่แหละเหมือนสองคนเนี้ยเขาจะแบบมีเซนส์เห็นนู่นเห็นนี่เขาก็มองหน้ากันว่าแบบเห็นอะไรปะแต่เขาไม่ได้พูดกันแต่เขาไม่ได้พูดกัน
อืม อืม แกเห็นเหมือนกันป่ะอ่า
ส่งซิกตาหรือเปล่า
เขาส่งซิกตาแบบ
คิดเหมือนกันไหมบีสองอะไร
อย่างเงี้ยเออคิดเหมือนกันไหมเธอคิดเหมือนฉันไม่มีหนึ่งอะไรอย่างงี้เออคนนั้นก็หันมาแล้วก็พยักหน้าให้อ่าทีนี้เขาก็เลยแบบ
เออ อืม
ยังไม่พูดดีกว่าเพราะว่าแบบด้วยความที่น้องอ่ะชอบฟังเรื่องผีชอบดูเรื่องผีชอบนู่นนี่นั่นก็เลยแบบคิดว่าเรื่องเนี้ยไม่ควรไปทัก
อืม อ่าใช
เออ่ อย่าไปทักดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยแต่เข้าเต็นท์นอนกันสามคนแล้วก็ระหว่างที่นอนตอนนั้นเขาบอกว่าเขานอนดู Epic Ghost Car กันเพราะเขาโหลดไปจากบ้านเน็ตไม่ค่อยดีเขาโหลด Epic
อุ้ย ปลื้มใจอ่ะ
เขาโหลด Epic Ghost Car ตอนค่ายลูกเสือ
เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
อ้าวเขาเขียนอย่างนี้จริงๆ
โอเคโอเค
เขานอนดู Epic Ghost Car ที่โหลดมาตอนค่ายลูกเสือพอดีเหมือนแบบว่าเออเดี๋ยวมานอนดูค่าเวลาอะไรอย่างนี้เลิกกิจกรรมเร็วใช่ไหมตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มอ๋อนอนดูไปดูมาเสร็จแล้วอ่ะน้องในใจน้องก็คิดว่าแบบจะคุยกับเพื่อนดีไหมกับสิ่งที่เราเห็นตอนเย็น
อ่า
อ่าเขาก็เลยแบบคุยแต่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวพิมพ์ไลน์ส่ง
อ๋อโอเค
เออ
เผื่อผีแบบได้ยิน
เดี๋ยวผีแบบได้ยินก็เลยพิมพ์ไลน์ส่งว่าเออคิดเห็นเหมือนกูใช่ปะแบบมึงเห็นอะไรแต่ไม่ต้องพูดนะคืออยู่ในเต็นท์เดียวกันนะสามคนอะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ไม่ต้องพูดนะมึงพิมพ์ตอบมา
อืม
เออคนนั้นก็พิมพ์ตอบมาว่าแบบใช่เห็นเหมือนกันมีผู้หญิงแบบยืนอยู่แถวๆหน้าเต็นท์ของคนชื่อพิมพ์เขาก็เลยแบบอืมโอเคงั้นก็เห็นเหมือนกันทั้งสองคนก็คือเห็นเห็นผู้หญิงอยู่หน้าเต็นท์
อืม
ทีนี้มันก็เลยเวลาไปประมาณถึงเวลาที่ต้องนอนละ
อืม
อาจารย์ก็มาบอกให้ทุกคนแบบเลิกเล่นโทรศัพท์ให้เข้านอนกันทุกคนก็เข้านอนพอนอนไปสักพักหนึ่งน้องก็ได้ยินเสียงหัวเราะ อย่างเงี้ยเป็นเสียงหัวเราะแบบผู้หญิงดังมาจากรอบๆเต็นท์ข้างนอกนี่แหละเขาก็เลยแบบใครมาหัวเราะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ในใจเขาคิดว่าหรือว่าแบบมีคนจีบกันแบบแถวๆเต็นท์ผู้ชายแล้วมันแบบนั่งขำกันแล้วแบบได้ยินมาถึงเต็นท์เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ายลูกเสือมันต้องมีอยู่แล้วแบบที่แบบ
อืม อืม อ่า อ่า
เด็กแบบไปจีบกันแอบออกมาจีบกันแต่เขาไม่ได้ทำอะไรกันหมายถึงว่าออกมาคุยกันอ่ะนี่เออเขาก็เลยแบบว่า
อ่า
ถึงกลางเต็นท์
ใครแอลกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเขียนมาเลยนะแบบใครแอลกันตอนนี้เขาก็เลยทักไปถามน้องผู้ชายที่อยู่เต็นท์ฝั่งโน้นว่าแบบเออไนท์ใครขำอยู่แถวเต็นท์มึงหรือเปล่า
อืม อืม
น้องชายไม่ตอบเหมือนหลับไปแล้ว
อ่า อ่า
อ่านี่เขาก็เลยแบบไม่ตอบไม่เป็นไรนอนต่อสักพักจากเสียงหัวเราะเขาได้ยินเป็นเสียงก๊อก ก๊อก ก๊อกก๊อก
อืม
หนังสั้นเขาก็แบบ เสียงอะไรวะแล้วก็หันไปหาเพื่อนก็เห็นแบบเพื่อนก็เหมือนตื่นอยู่เหมือนกันอะแบบได้ยินเสียงเดียวกันสามคนในเต็นท์อะ
อืม อ่า
ก็นอนมองหน้ากันสักพักจากเสียงก๊อกช้าๆเป็นก๊อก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 รัวเขาแบบเอ้าเกิดอะไรขึ้นวะคืออะไรแบบไม่แล้วก็ไม่กล้าพูดกันสามคนว่าแบบ
อืม
คือเสียงอะไรแต่ได้ยินเสียงแบบอยู่ใกล้มากแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอืมเขาก็เลยตัดสินใจนอนต่อพอเสียงก๊อกนั้นอะมันก็หายไป
อืม อ่า อืม
หายไปสักพักกลายเป็นเสียงเดินแทน เดินเดินเดินรอบเต็นท์เดิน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 แบบย่ำย่าเดิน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 จนเขาแบบโหจะไม่ไหวแล้วคือจะเสียงอะไรนักหนา
อืม อืม
ก็เลยพยายามแบบข่มตาให้หลับกำลังจะข่มตาหลับแบบเวลามันก็ใกล้เช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของเพื่อนที่ชื่อพิมพ์อะกรี๊ดดังมากแล้วก็วิ่งออกมาจากเต็นท์วิ่งออกมาจากเต็นท์ตัวเองกรี๊ดแล้วก็อ้าวิ่งออกมาอาจารย์ก็วิ่งมาดูมารุมมาตุ้มเขาก็แบบเฮ้ยงงเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อา อืม
พิมพ์ก็โดนอาจารย์อะเอาตัวไป
อืม
เพื่อนก็งงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะหรือพิมพ์แบบนู่นนี่นั่นก็ยังไม่ได้พูดกันเลยใส่ใจว่าโอเคเดี๋ยวพักเรื่องนี้ไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเช้าแล้วไปอาบน้ำเลยแล้วกันอาบน้ำแต่งตัวรอกลับเลยนู่นนี่นั่นเขาก็ไปอาบน้ำแต่งตัวรอกลับตอนค่ายลูกเสือจบเขาก็จะมีทำพิธีใช่ไหมพี่ไหว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เดินมาหาบอกว่า
อืม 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 อา ตกใจ ตกใจ ตกใจ
แมงสาบปลอม
เอาไปไว้ ตกใจ
จำสแกร์ตัวเอง
โอเค
ถึงไหนแล้วทีนี้
แล้วต่อ
อ่ะทำพิธีแล้วอ่ะ
อ่ะเขาทำพิธีเสร็จอาจารย์ก็เดินมาบอกกลุ่มเพื่อนของพิมพ์ว่าเออเดี๋ยวยังไงช่วยไปเดินไปขอขมากับอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์ให้พิมพ์ด้วยนะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนพิมพ์จะไม่ไหวตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยโอเคค่ะเดี๋ยวพวกหนูเก็บเต็นท์ให้อะไรอย่างงี้ใช่ปะพอทำพิธีเสร็จเขาก็เก็บเต็นท์เก็บของจะกลับกันระหว่างที่เก็บเต็นท์อยู่ก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆพอเก็บเต็นท์ไปเรื่อยๆจนเก็บเสร็จอ่ะเขาก็เห็นว่าใต้เต็นท์อ่ะมันมีกระทงที่เหมือนเป็นของไหว้เซ่นผีอ่ะ
อืม อ๋อ อืม
อยู่ใต้เต็นท์แล้วก็คือโดนดับแบบบูบี้ไปหมดแล้ว
เป็นอาหารจริง
ใช่เหมือนกระทงเล็กๆกระทงแบบ
ใส่ไหว้
กระทงใส่ไหว้ของอ่ะกระทงแบบกระทงเล็กแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ อืม
เออแบบบูบี้บูบี้ไปหมดแล้วน้องก็เลยตกใจว่าหรือว่าสิ่งที่เราแบบได้ยินแล้วสิ่งที่พิมพ์กรี๊ดออกมาก็คืออันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยไปถามพิมพ์ว่าแบบสรุปเมื่อคืนอะเป็นอะไรที่กรี๊ดออกมาคืออะไรพิมพ์ก็เล่าว่าระหว่างที่นอนอยู่อ่ะเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนที่ทุกคนได้ยินเลยที่เป็นเสียงหัวเราะมา
อืม อืม อาเสียงเคาะ
แล้วก็เสียงเดินเสียงก๊อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกเขาได้ยินเสียงหัวเราะเขาก็แบบพยายามไม่ลืมตาไม่ลืมตามาดูก็นอนต่อสักพักพอเป็นเสียงก๊อกเขาก็ลืมตามาดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้วพอเป็นเสียงเดินก็ยังไม่เห็นอะไรอีก
อืม อืม
ทีเนี้ยเขาก็พยายามจะข่มตาหลับแต่ก็ได้ยินเสียงก๊อกมาอีกคืออันเนี้ยพิมพ์ได้ยินคนเดียวว่าเป็นเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเขาเลยแบบพยายามลืมตามาดู
อืม อืม อืม
ลืมตามาดูทีเนี้ยตรงปลายเท้าเขาอ่ะจะเป็นกระเป๋าเดินทางของเขา
อืม
ซึ่งเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะนั่งอยู่บนกระเป๋าเดินทางแล้วก็นั่งกอดเข่าชันเข่าขึ้นมากอดอย่างนี้แต่หัวติดกับกระเป๋าแบบเหมือนงอตัวเข้าลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็หัวโขกกับกระเป๋าก๊อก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 
อืม อืม อุ๊ย
อยู่ตรงนั้นที่ปลายเท้าเขาตอนแรกเขาก็ตกใจแต่แบบยังไม่ถึงตอนกรี๊ดออกมาคือตกใจแต่ก็กั้นกั้นใจไว้แบบว่าเฮ้ยคืออันนี้คือสิ่งที่เห็นหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็กำลังรวบรวมสติว่าคือเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอ่า
อืม
แล้วเขาก็เลยกั้นใจหลับตา สักพักพอหลับตาเสร็จเสียงมันก็หายไปเขาเลยลืมตามาเช็คเหมือนมาเช็คว่าแบบไปยังแต่สรุปแล้วพอลืมตามาเจอคนนั้นอะยืนอยู่แล้วก็ชี้หน้าแล้วก็บอกมึงมานอนทับที่กูทำไม
อืม อื
เออ อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไล่น้องก็เลยตกใจแล้วก็วิ่งกรีดออกมา จบ
โหดมากโหดมากเลยเรื่องนี้ยากด้วย
ที่จริงน้องเล่ามายาวมากทุกคนแต่ว่าอันนี้ย่อกระชับแล้วแบบเอาสำคัญสำคัญ
<laughs> ลองวิเคราะห์ดีกว่ามาพี่โก้คิดว่าไง
เรื่องนี้ยากจริงแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหลอกเพราะว่าส่วนตัวนะคิดว่าถ้าสมมติว่าไปกางเต็นท์เองเนี่ยโดยปกติอะค่ายลูกเสือทุกอย่างจะจัดพร้อมอันนี้เด็กนักเรียนไปกางเต็นท์เองแล้วแบบบางคนได้นอนรวมบางคนได้นอนเดี่ยวอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบว่าแปลกๆซึ่งประสบการณ์เรามันไม่เคยเจออย่างนั้นไงเราก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยมันอาจจะปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกหนูคิดว่าจริง แต่พอพี่โก้พูดมาปุ๊บอะมันก็จริงที่แบบเวลาไปค่ายลูกเสืออะมันจะเป็นกระโจมให้เลยหรือไม่เขาอาจจะแบบแบ่งเป็นหมู่นี้มีเจ็ดคนให้นอน
อืม
อืมนอนเดียวกัน
สามสามสี่เขาจะไม่ให้นอนคนเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนยากมากเลยอันเนี้ยถ้าสมมติได้กางเต็นท์เองจริงๆแล้วมันจะไปทับกระทงที่มันเล็กมากๆมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ากางเต็นท์แล้วเต็นท์มันใหญ่มากปกติเราก็จะโฟกัสแต่ข้างบนนึกออกไหมแล้วเวลาวางลงไปเราก็อาจจะไม่ได้เห็นหรอกว่าข้างใต้มันมีอะไรมันก็แบบวางทับเลยได้แต่ว่าไอเสียงก๊อกก๊อกเนี่ยที่หัวเคาะเนี่ยทำไมเขาไม่เอามือเคาะก๊อก
มัน basic
ลืมตาขึ้นมาก็ตกใจเหมือนกัน
มันไม่น่ากลัว
มัน basic ไงพี่ทับทิม
มันไม่น่ากลัวมันต้องเอาหัวคอ
นอกจากเขาจะอยู่อย่างนี้ไว้แล้วก็แบบ
หัวขอบปะ
ก๊อก ก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยเหรอ
ลืมตามาอุ้ยสับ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 
กายกรรมเซลกายกรรม
โอเคถ้างั้นพี่ตอบว่าขอลองเชื่อใจน้องสักครั้งตอบว่าเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าพี่คิดว่าการที่เราจะแต่งเรื่องว่าแบบว่าเต็นท์ไปทับกระทงจนบูบี้ไปหมดอาจจะแบบว่าเอ้ยคนทั่วไปอาจจะคิดไม่ถึงขนาดนั้น
อืม อืม
ไม่ได้มีในเรื่องผีให้เห็นเยอะเพราะว่าฟังเยอะมากนะทุกคนก็ไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยคิดว่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกันค่ะ
อืม คุณจะไม่เชื่อน้องได้ยังไงเขาดู Epic Ghost Car นะ
เออใช่เนี่ยเพราะเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้ไขว้เขวเนี่ย
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกจ้า จริงเหรอจริง
ใช่ไหมแต่ประเด็นก็คืออย่างที่บอกอะสงสัยเรื่องสรีระผีมากที่สุดแล้วตอนเนี้ย
เรื่องที่มีให้สงสัยคือไฟลาผีกับการนอนเต็นท์นี่แหละใช่
การนอนเต็นท์ใช
อืม่ยอดเลยค่ะเอา Epic Time มาให้ทำให้ไขว้เขวไง
Epic Ghost Car
ถ้าถ้าสมมติไม่มี Epic Ghost ค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องหลอกก็ได้นะ <laughs> โอเคค่ะเรื่องก็คือแต่งมาได้แนบเนียนมากทุกคนก็ถือว่าหลอกได้สำเร็จนะคะไม่คิดว่าแบบจะมีคนหลอกเรื่องกระทงบูบี้ ใช่ไม่คิดว่าแบบจะเป็นการแต่งเรื่องขึ้นมาทุกคนผิดไปหนึ่งข้อทุกคน
แต่คุณเก่งนะที่คุณเดาเรื่องพี่โก้เป็นเรื่องจริงได้อะ
จริงจุดไหน
เรื่อง Good Morning อะนี่อุตส่าห์คัดมาแบบให้เป๋เลยนะ
เพราะว่าคิดว่ามันมีบางคนที่ตกใจและทำอะไรไม่ถูกจริงๆ
เป็นไงบ้างคะสำหรับพิมมี่ทำเรื่องเล่าจากทางบ้านครั้งแรก
โอ้ยสนุกมาก สนุกนะทุกคนเอาอีกเอาอีกส่งมาอีกค่ะทุกคนอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์พันลึกก็ชอบทุกคนอย่าลืมนะคะเหมือนเดิมคือเขียนชื่ออีเมลว่าเรื่องเล่าก่อนนอนและอธิบายเรื่องราวทั้งหมดมาในข้อความในเนื้อหาใช่รวมถึงใส่
ส่งมาเรื่อยๆทุกคน ในเนื้อหา
Facebook ช่องทางการติดต่อชื่ออาอายุของผู้ส่งมาก็ได้ค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ว่าเป็นเรื่องราวจากใครนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเปิ้ลขอบคุณน้องจินนี่ค่ะแล้วก็
ใช่ใช่ น้องสุกิตตา
สุกิตา
แล้วก็น้องสุกิตตานะคะที่ส่งเรื่องราวเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะก็ไว้ อี พี หน้านะคะคนที่ได้รับเลือกอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจิมมี่จ้า